ยินดีต้อนรับสู่ช่องคาอัปเดตแหล่งรวมข่าวสารและรีวิวรถยนต์รุ่นใหม่จากทั่วทุกมุมโลก ที่นี่เราจะพาคุณไปสัมผัสกับยานยนต์ล้ำสมัยและเทคโนโลยีล่าสุดในโลกยานยนต์สำหรับวันนี้เราจะพาทุกท่านไปพบกับรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดที่กำลังเป็นกระแสและถูกพูดถึงอย่างมากในวงการ นั่นก็คือ 2025 Mishtibibi รถยนต์ที่สร้างปรากฏการณ์ใหม่ให้กับตลาด ด้วยดีไซน์ที่เป็นเอกลักษณ์เทคโนโลยีสุดล้ำและประสิทธิภาพที่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของคนยุคใหม่ได้อย่างลงตัว Mishtibibi ปี 2025 เปิดตัวมาพร้อมกับแนวคิดการออกแบบที่ผสมผสานความทันสมัยและความเป็นอัตลักษณ์เฉพาะตัว ตัวรถมีเส้นสายที่โดดเด่นล้ำยุคไฟหน้าแบบเลดทรงเฉียบที่เพิ่มความสปอร์ตและโฉบเฉี่ยว กระจังหน้าทรงเรขาคณิตช่วยให้รถดูแข็งแรงและสะดุดตาตั้งแต่แรกเห็น ด้านหลังของตัวรถมาพร้อมไฟท้ายแนวตั้งที่สื่อถึงความเป็นเอกลักษณ์ของแบรนด์ Mishtibibi พร้อมเส้นไฟเลดที่ทอดยาวเชื่อมทั้งสองฝั่งให้ความรู้สึกต่อเนื่องและล้ำอนาคต เมื่อเปิดประตูเข้าสู่ห้องโดยสารของ Mishtibibi สิ่งแรกที่คุณจะสัมผัสได้คือบรรยากาศที่เรียบหรูทันสมัย แผงคอนโซลออกแบบให้โอบล้อมผู้ขับอย่างลงตัว การใช้วัสดุพรีเมียมเช่นหนังแท้ไม้ตกแต่งธรรมชาติและโลหะขัดมันช่วยเพิ่มความรู้สึกหรูหราในทุกสัมผัส หน้าจอแสดงผลขนาดใหญ่แบบดิจิทัลทั้งหมด เชื่อมต่อกับระบบอินโฟเทนเมนต์ที่ใช้งานง่ายและรองรับการสั่งการด้วยเสียง ระบบเสียงรอบทิศทางให้มิติเสียงที่คมชัด เหมาะสำหรับการเดินทางไกลที่ต้องการความเพลิดเพลินตลอดเส้นทาง เบาะนั่งของ Mishtibibi ถูกออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์โดยเบาะคู่หน้าสามารถปรับได้หลายทิศทาง พร้อมระบบทำความร้อนและระบายอากาศเพื่อความสบายสูงสุด ส่วนเบาะหลังให้พื้นที่กว้างขวาง และสามารถปรับเอนได้เหมาะกับผู้โดยสารทุกวัย พื้นที่เก็บสัมภาระด้านท้ายมีขนาดใหญ่พอสำหรับกระเป๋าเดินทางและอุปกรณ์กีฬา รองรับทุกกิจกรรมของครอบครัวยุคใหม่ ด้านขุมพลัง 2025 Mishtibibi มาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบขนาด 1.6 ลิตร หรือเวอร์ชั่นไฟฟ้าเต็มรูปแบบที่พัฒนาขึ้นใหม่โดยเฉพาะ ซึ่งให้แรงบิดทันใจและอัตราเร่งที่น่าประทับใจ รุ่นไฟฟ้ามีระยะทางวิ่งต่อการชาร์จเต็มมากกว่า 500 กิโลเมตร และรองรับระบบชาร์จเร็วที่สามารถเติมพลังได้ถึง 80% ในเวลาไม่ถึง 30 นาที การควบคุมพวงมาลัยมีความแม่นยำและตอบสนองได้อย่างดีเยี่ยม เสริมด้วยระบบกันสะเทือนที่ปรับระดับได้ตามสภาพถนน สำหรับความปลอดภัย Mishtibibi ไม่มองข้ามในจุดนี้โดยได้ติดตั้งระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ขั้นสูง อาทิระบบเบรกอัตโนมัติฉุกเฉินระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยเตือนเมื่อรถออกนอกเลน ระบบเตือนจุดอับสายตา และระบบกล้องรอบคันที่ให้ภาพมุมมอง 360 องศา เพื่อเพิ่มความมั่นใจทั้งขณะขับขี่และจอดรถ อีกหนึ่งจุดเด่นของ Mishtibibi รุ่นใหม่นี้คือความล้ำหน้าด้านเทคโนโลยีภายในรถ เช่นระบบผู้ช่วยอัจฉริยะที่สามารถเรียนรู้พฤติกรรมของผู้ใช้งานและปรับการตั้งค่าอัตโนมัติเพื่อให้เหมาะกับแต่ละบุคคล ระบบ Head Up Display แสดงข้อมูลการขับขี่บนกระจกหน้าเพื่อไม่ให้ผู้ขับต้องละสายตาจากถนน รวมไปถึงการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตภายในรถที่รองรับการสตรีมเพลง นำทางแบบเรียลไทม์และสามารถเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ IoT ภายในบ้านได้อีกด้วย Mishtibibi ยังใส่ใจต่อสิ่งแวดล้อมด้วยการเลือกใช้วัสดุรีไซเคิลในบางส่วนของตัวรถ ระบบควบคุมพลังงานอย่างชาญฉลาด และเทคโนโลยีลดการปล่อยมลพิษซึ่งเหมาะกับผู้ใช้ที่ต้องการรถยนต์ที่ทั้งทันสมัยและเป็นมิตรต่อโลกในเวลาเดียวกัน ในแง่ขององค์การดูแลรักษาตัวรถถูกออกแบบให้มีระบบแจ้งเตือนการซ่อมบำรุงอัตโนมัติ และสามารถเชื่อมต่อศูนย์บริการผ่านแอปพลิเคชันเพื่อจองคิวล่วงหน้าได้อย่างสะดวก มิสทิบิบิ ปี 2025 เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับผู้ที่ต้องการรถยนต์ที่ตอบโจทย์ทั้งความงาม ความปลอดภัยสมรรถนะและเทคโนโลยีเป็นรถที่เหมาะกับทั้งคนโสด คนทำงานครอบครัวเล็ก หรือแม้แต่ผู้สูงวัยที่ต้องการรถที่ขับง่ายและปลอดภัย ผู้ใช้งานจะได้สัมผัสกับประสบการณ์ขับขี่ที่ทั้งลื่นไหล นุ่มนวลและมั่นใจในทุกสถานการณ์ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางในเมืองหรือการขับขี่ระยะไกล หากคุณชื่นชอบรีวิวและข้อมูลที่ทางช่องคาอัปเดตนำเสนออย่าลืมกดติดตามช่องของเราและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่คุณจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และการอัปเดตรถยนต์รุ่นล่าสุดก่อนใคร ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ